สวัสดีค่ะแพรวานิชาพัฒน์นะคะ วันนี้แพรอาสามาพากินเที่ยวช็อปเลย ต้องบอกว่าร้านเนี้ยเหมาะกับสาวๆมาก เพราะตอนนี้แพรอยู่ที่ Sanrio Hello Kitty House Bangkok ค่ะ เขาบอกว่าคิตตี้เนี่ยไม่ใช่แมวแต่ว่าเป็นคนนะคะ เป็นหญิงสาว ภายนอกร้านเนี่ยน่ารักขนาดนี้แล้ว เราไปดูข้างในเขาจะน่ารักขนาดไหน ตอนนี้นะคะแพรก็ได้อยู่ใน Hello Kitty House Cafe แล้วค่ะ บรรยากาศเนี่ยชิลมาก แล้วก็ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย เหมาะสำหรับสาวกคิตตี้อย่างมากค่ะ โต๊ะก็ยังเป็นรูปคิตตี้ เก้าอี้ก็ยังเป็นรูปคิตตี้นะคะ เนี่ยมี 3 ชั้น ชั้น 1 ที่เราเดินเข้ามาค่ะ ชั้น 2 แล้วก็ชั้นล่างค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นที่แรกในไทย แล้วก็ที่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยนะคะ ค่ะ แล้วแพรจะมาบอกว่า 3 ชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ชั้นแรกเนี่ยคือชั้นที่เราเดินเข้ามานะคะ เราจะเจอนี่เลยตู้เค้กเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะเลือกเค้กรูปคิตตี้ น้ำคิตตี้ หรือว่าเป็นข้าวรูปคิตตี้นะคะ แล้วก็จะเดินขึ้นมาชั้น 2 คือชั้นที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ก็จะมีได้กินข้าววันนี้มีหลายโซนให้เลือก ก็จะมีโซน private ด้วย ซึ่งเราสามารถเหมาได้นะคะมาทำกิจกรรม และชั้นล่างสุดเนี่ยเป็น Hello Kitty Spa กับ Hello Kitty Shop ค่ะ ก็ขายของเกี่ยวกับคิตตี้ ถ้าเกิดสาวกเนี่ยน่าจะถูกใจค่ะ ค่ะ และก่อนที่แพรจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูทั่วร้านนะคะ แพรต้องทำภารกิจสำคัญก่อนอย่างหนึ่งคือการกินนั่นเอง แต่ว่าเมนูเนี่ยจะมีอะไรให้เรามาทานบ้าง จะมีอะไรน่ากินบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และแล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาแล้วค่ะ ก็คือข้าวนั่นเอง มา 2 เมนูเลย แต่ว่าเราจะแนะนำทีละเมนูนะคะเอาเมนูนี้ก่อนนะคะ คือแซนด์วิชแฮมชีส ขนมปังเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นหน้าคิตตี้เลยนะคะ จะน่ารักมากๆ และฝั่งนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ตัวที่เป็นคิตตี้นี่คือ นี่แครอทเป็นรูปคิตตี้ แล้วก็ยังมีถ้วยใส่แกงกะหรี่ค่ะ ที่เป็นรูปแอปเปิลคือผลไม้ชิ้นโปรดของคิตตี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน แฮมชิ้นใหญ่มาก ขอโทษนะคิตตี้ อร่อยมาก นี่เป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ ซอสมันอร่อยมากอ่ะ เราจะมาถึงเมนูที่2ของเรากัน ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ แกงกะหรี่เข้มข้นมากค่ะ ไม่เผ็ดด้วย ปกติบางคนจะคิดว่าแกงกะหรี่จะเผ็ดแต่ว่าที่นี่ไม่เผ็ดค่ะ และแล้วเมนูของคาวของเราก็หมดไปแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเป็นเมนูของหวานแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอชมได้เลยค่ะและแล้วของหวานก็มาแล้วค่ะนี่เยอะมากๆเลยงั้นเรามาเริ่มที่เซตแรกกันเลยดีกว่าคือเลมอนทาร์ตกับเลมอนไอซ์ทีค่ะแล้วยังมี นี่เลยสตรอเบอรี่ซ้อมเสิร์ฟให้กินด้วยและที่สำคัญนะคะมีรูปคิตตี้อยู่ด้วยนี่ทุกจานมี Hello Kitty หมดเลยค่ะน่าทานมากๆเลยแล้วมาเซตต่อไปเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่เครปเค้กกับคิตตี้สมูทตี้นะคะ นี่ตัวเครปเนี่ยเป็นสีชมพูด้วยน่าทานมากๆเลยแล้วตัวนี่สตรอเบอรี่ยังมีโบเลยเหมือนคิตตี้เลยแล้วมาพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่ค่ะส่วนตัวนี้เนี่ย น่าทานมากๆคือวิปครีมเนี่ยมันเป็นสีชมพูด้วยคือแบบ Hello Kitty มากๆจริงแล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟก็ตัวนี้เลย Hello Kitty Ice Coffee ค่ะตัวนี้เนี่ยกินแล้วยังได้บุญอีกด้วยนะคะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลค่ะ นี่เราก็แนะนำไปครบทั้ง3เมนูแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนแตก ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ เป็นเปรี้ยวๆอ่ะ หมูทำมะนาว เข้มข้นมากค่ะก็มาถึงเมนูที่2ต้องมีราดอย่างมีศิลปะ นี่ สวยสุด ชึบ อร่อยจัง เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก ต้องบอกว่าคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่อ่ะจะถูกใจมากค่ะ อันนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทำบุญกันแล้วนะคะสำหรับแก้วนี้ เพราะตอนนี้เขาก็ยังขาดแคลนทรัพย์นะคะ เขาจะมาเป็นคนดีกันร่วมทำบุญด้วยการกินกาแฟได้กินแล้วยังได้ทำบุญอีกด้วย เหมือนลาเต้ แต่ว่าเข้มกว่านิดนึงค่ะส่วนตัวแพทก็เป็นคนชอบกินลาเต้อยู่แล้วก็เลยถูกใจมากไม่เคยกินกาแฟร่วมกับ วิปครีมสีชมพูแล้วก็มีราดซอสสตรอเบอรี่ ลืมบอกว่าที่รองแก้วเป็น Hello Kitty ด้วย น่ารักมากทำทุกอย่างเป็นคิตตี้ น่าเข้าได้ ติดโบ และตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหนึ่งนะคะเป็นชั้นที่เราเดินเข้ามาที่มีขนมเค้กที่เราเลือกจะกินนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ชั้นล่างนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือ Hello Kitty Shop นี่มีของเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือพิเศษมากๆเลย คือตรงนี้นะคะ จะผลิตที่ไทยเท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ของนอกอ่ะจะนำเข้า ก็จะมีตรงนี้ ก็จะมีพวกโปสการ์ด สมุด แก้วน้ำค่ะ ก็แฟ้ม แล้วก็ ยังมีเสื้อผ้ากับตุ๊กตาด้วยที่มีที่ไทยเท่านั้นค่ะ คือเรียกว่าใครอยากได้เนี่ยต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ และสำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามนะคะ แน่นอนว่าเราก็มี Hello Kitty Spa นะคะ และไม่ใช่ว่า Hello Kitty Shop ทุกที่จะมีนะคะ มีแค่ 2 ที่ค่ะ ที่แรกคือดูไบแล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่2นะคะ คือกรุงเทพของเรานั่นเองค่ะ ชึบ และที่พิเศษที่สุดสำหรับสปาที่นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็น oil นวดให้ตรงกับกรุ๊ปเลือดค่ะ แพทไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย แพทก็เป็นคนที่ชอบนวด นี่ก็จะมาดูกันว่ากรุ๊ปไหน เป็นอันไหนเป็นอันไหน อันนี้เป็น B กับ AB ค่ะ ส่วนตัวแพทนี่เลือดกรุ๊ป O ค่ะ อันนี้ก็ AB นี่ O ค่ะ มันชื่อกลิ่นว่า Tropical Citrus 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 <laughs> หอม เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้แพรพามาเที่ยว Sanrio Hello Kitty House Bangkok สนุกกันไหม เรียกได้ว่าเป็นร้านที่น่ารักมากที่สุดเท่าที่แพรเคยไปมาเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะมาเนี่ย มาง่ายๆเลยร้านตั้งอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นใครที่พาทุกคนไปกินเที่ยวช็อปต้องรอติดตามชมนะสำหรับวันนี้แพรไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอา